แต่ละคนคือให้เกียรติกันดี
เอา
หมดแล้ว
เฮาก็ได้สิได้เดินทาง โอ้บ่มันมีเวลาจับ อันนั้นถ่ายตอนขึ้นภู โอ้ย มีแต่เวลา เอ้าเจอด่านอีกแล้ว ยากอีกแล้ว
ได้เลยได้
ต้นไม้ล้ม โอ้ไม้เด้ออาจารย์
มันเรื่อง
โอ้ย โอ้ย มันหนักฮะ เฮายังขึ้นบ่ บ่ทันวิทย์ มันต้องวิทย์ตรงเทิงพุ่น เอ้า ผู้ใดสิเอาอันนี้ จานมาเท่านี้เอาได้บ่ เอากล้องเลยเด้อเครื่องกล้องเลยเด้อ เอาเครื่องกล้องแน่นี่ โดย ฮะบุปลายไปจังซี่แหละ แต่เฮาไปบ่ทันวิทย์หม่องนี้เว้ย มันบ่ถึกทางเขาเจ้าแหละ ทันวิทย์ เฮาบ่ได้ถ่ายตอนเฮาขึ้นภู ขึ้นชันใช้เวลาชั่วโมงกว่า เพราะว่าตัดทางใหม่ ทางเก่าบ่เห็น บ่ได้มาปีห้าหกปี มาแต่ปีสองพันสิบเอ็ด อันนี้สองพันสิบห้ากลับมาขึ้น สี่ปี ทางก็เลยเป็นแบบนี้ โอ้แสดงว่ามันหกแห้งอยู่เทิงเขาเจ้าบ่ดัดลง บ่ดัดขึ้นดัดลงไปเรื่อยๆบ่ถือได้ส่วนนี้ ยากเด้อ โอ้ ที่จริงมันอยู่เทิงพุ่น เป็นเรา อ๋อ คนเราที่บ่มีป่าไผ่แล้ว อ่ะ เออดักจังซี่คืออยู่ โอ้สิไปสอดใส่ให้เขาเจ้าได้นี่ ยังบ่ทันเห็นทางเข้ามาซ้ำ ตอนนี้แตกสะแตกทราย อู้ อ้าวไปทางไหนเราบัดนี้ โอ้ นี่ทางเข้ามา เฮ้ย นี่ วันนี้พอแล้ว โอ้ไปสอดพี่
โอ้ยทาง เรื่องใจนั่ง ขึ้นขึ้น ขึ้นมันเก้าในทางการนี้ มันจากมันเก้ามาไหม แบบมันเก้าเป็นหัว
ทางเก่า เอาฮอดแค่นี้ก็พอละ